พูดถึงคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย จริงๆแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกแนวกรอบวางทางไว้จริงๆอยู่สองทาง นั่นคือหลักทางให้รู้เรื่องของความทุกข์ และรู้เรื่องของความพ้นทุกข์ เหตุที่พระองค์นั้นไม่ทรงโฟกัสเรื่องความสุข เพราะว่าความสุขทางโลกมันเป็นของชั่วคราวมันไม่ยั่งยืน แต่การที่เราเรียนรู้ทุกข์แล้วเข้าไปสัมผัสแล้วเข้าไปหาวิธีเพื่อจัดการให้พ้นจากความทุกข์ อันนี้แหละเป็นความสุขที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ อาตมาภาพจึงขอน้อมนำเอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายหมวดหมู่ด้วยกันเอามารวมไว้เป็นเขาเรียกว่าศิลปะ แห่งการลดทุกข์ในยุคปัจจุบันละกัน อาตมาภาพนำหลักธรรมทั้งหลายมารวมย่อไว้เป็นห้าประการ ที่จะทำให้ เราทั้งหลายดำเนินไปด้วยความลดทุกข์เพื่อพบความสุขไปเรื่อยๆนั่นคือหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สอง ตัวเราจะเป็นเหมือนใจที่เราคิด สาม ไม่มีใคร ทำให้ใจเราบริสุทธิ์ได้ ยกเว้นตัวเราเอง สี่ เหตุที่เรามีทุกข์หนักเพราะเรามักไม่ปล่อยวาง และห้า ไม่ว่าเราจะหว่านเมล็ดเช่นไร ผลมันก็ต้องย่อมเป็นเช่นนั้นนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลย ตื่นเช้ามาให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทุกๆคนตื่นมาก็รู้ตัวอยู่แล้ว แต่ความว่ารู้ในที่นี้หมายถึงการรู้ด้วยสติ สติเนี่ยเป็นการระลึกรู้ในเหตุในผล การระลึกรู้ในสิ่งที่กระทำว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ว่ากันได้เลยว่าถ้ามีสติระลึกรู้เนี่ยอกุศลหรือความชั่วทั้งหลาย จะไม่สามารถอยู่ร่วมกับสติได้ เปรียบเสมือนความมืดและความสว่าง เราอาจจะอยู่หลงอยู่ในโมหะความมืดมัว แต่ถ้าเราเดินไปเปิดสวิตช์ไฟที่ห้องมันสว่างจ้าเปรียบเสมือนสติที่มันสามารถขจัดอกุศลจิตออกไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีสติตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ย จะเป็นคนที่มีความเจริญในวันนั้น ดังพุทธสุภาษิตที่ว่าสติมะโตสทาพัทธัง ผู้มีสติเนี่ยย่อมเจริญในการทุกเมื่อ ถ้าเรามีสติตั้งแต่ตื่นนอนการเดินการเหินการนั่งการนอนหรือความคิดต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเราเข้าไปรู้ทันจิตโกรธรู้ทันมันก็ดับจิตโลภรู้ทันมันก็ดับจิตหลงรู้ทันแล้วมันก็ดับเกิดแต่กุศลคุณงามความดี นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลายที่ท่านได้มาเจริญภาวนากันอยู่ตรงนี้ ก็เพื่อสร้างเครื่องมือสำคัญที่จะเอาไปฝึกจิตฝึกใจกล่าวคือการใช้สตินั่นเองการนั่งแล้วรู้ตัวลมหายใจเข้าออกแล้วรู้ตัว จิตคิดนึกอะไรแล้วรู้ทันนี่แหละเป็นการสร้างสติ เสมือนเรื่องเรื่องหนึ่งในธรรมบท ที่มีภิกษุรูปหนึ่งมาบวชแล้วรักษาศีลไม่ได้เลยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันเยอะ จะขอไปศึกกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไปถึงพระองค์ไต่ถามแล้วแล้วก็บอกกับภิกษุรูปนั้นว่าถ้าเธอรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ได้ เธอรักษาข้อเดียวได้หรือไม่เล่า ภิกษุรูปนั้นตอบว่าได้พระองค์จึงทรงตรัสว่างั้นเธอจงรักษาสติให้อยู่กับกายและใจตลอดเวลาได้หรือไม่ ภิกษุรูปนั้นทำตามจนกระทั่งในที่สุดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นสาธุชนสติเป็นเรื่องสำคัญสตินั้นจำเป็นทุกสถานจำเป็นในการทุกที่ และข้อต่อไปคือข้อสองตัวเรานั้นจะเป็นดั่งใจที่เราคิด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเป็นคำโบราณที่ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ จิตนั่นแหละเป็นใหญ่ที่สุดดังพุทธสุภาษิตที่ว่ามโนปุผังขมาธัมมามโนเสถามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ก็ด้วยใจนี่แหละ เพราะฉะนั้น เจตนาคือใจเราคิดอะไรวาจาก็จะเป็นเช่นนั้นการกระทำก็จะเป็นเช่นนั้น การที่เราจะฝึกใจให้ดีได้ก็อีกแล้วต้องใช้สติเช่นเดียวกัน มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งในเรื่องต่างประเทศเกี่ยวกับชาวอเมริกาคนหนึ่งชื่อว่านายจอห์นโรเจอร์ เขาเป็นคนที่ต้องจูงสุนัขออกมาเดินเล่นทุกๆเช้า เพื่อนบ้านก็เป็นที่รู้จักกันดี มีอยู่วันหนึ่งเขาก็จูงสุนัขออกมาเดินเล่นตอนเช้า ในขณะนั้นเองมีใครก็ไม่รู้ผลักเขาล้มลงไปที่พื้น เขาก็คิดว่าเพื่อนบ้านแกล้งหรือเปล่าแต่เอ๊ะมันแกล้งแรงไปหรือไม่ เขาก็ล้มลงแล้วหันกลับมาดูปรากฏว่าเจอหน้าหญิงสาวคนหนึ่งเขาไม่รู้จักเลยว่าหญิงคนนั้นเป็นใคร หญิงคนนั้นพอผลักนายจอห์นโรเจอร์ล้มลงก็ได้ขึ้นคร่อมแล้วหยิบมีดขึ้นมาแทงนายจอห์นโรเจอร์ทั้งตัวสิบกว่าแผล สุดท้ายเพื่อนบ้านก็มาหาห้ามไว้ได้ นายจอห์นโรเจอร์นั้นก็ได้ถูกหามส่งโรงพยาบาล หญิงคนนั้นปรากฏว่า เป็นคนที่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้า เรื่องนี้เป็นข่าวดังในอเมริกาณตอนนั้น นักข่าวได้มาสัมภาษณ์นายจอห์นโรเจอร์ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง นายจอห์นโรเจอร์บอกเลยว่า ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า วันไหนที่ผมจะออกมาแล้วจะตายได้สักวันหนึ่งไม่เคยนึกมาก่อน เหตุการณ์นี้ทำให้ผมรู้เลยว่า ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนสักอย่างเดียว เราจะตายจะเจ็บวันไหนเราก็ไม่รู้ตัวณแต่นี้ต่อไปผมคิดว่าผมจะทำความดีทุกๆวินาที ผมจะทำให้ตนเองมีความสุขและผมจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น เห็นไหมว่าจิตที่เป็นกุศลมันออกมาทางวาจามันออกมาทางการกระทำ จิตเป็นเช่นใดกายเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นแล้วจิตนี่แหละเป็นตัวใหญ่เป็นตัวการของทุกๆอย่างเราจึงต้องสร้างสติให้จิตนั้นถูกบริหารอยู่ในกุศลกรรมบทตลอดเวลานั่นเอง และข้อต่อไปข้อสาม ไม่มีใครทำให้ใจเราบริสุทธิ์ได้ยกเว้นตัวเรา ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทะเย ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน ผู้อื่นมาทำให้เราบริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้ เรานั้นต้องประสบพบกับอะไรท่านสาธุชน โลกธรรมแปดที่มาเบียดเบียนเราทุกๆวัน ไม่ว่าจะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ล้วนผลัดเปลี่ยนกันมากระทบเราตลอดเวลา เหมือนดังคำกรอนที่ว่า ทั้งคนชอบคนชังมีทั้งหมด มันเป็นกฎธรรมชาติไม่อาจฝืน ต่อให้ดีแสนดีมีจุดยืน คนเป็นหมื่นยังยืนด่ายังว่าเอา หรือต่อให้เลวแสนเลวทำเหลวไหล คนก็ไปชื่นชมนิยมเขา นี่แหละโลกธรรมควรย้ำคิดพินิจเอา ทั้งมีสุขมีเศร้าเคล้าประปน เพราะฉะนั้น จิตเราตัวเราเรารู้ดีว่าเราทำอะไรมีการกระทบอย่างไรเราใช้ปัญญาในการตัดสินโดยการสร้างสติเอาไว้ ท่านสาธุชนเคยเป็นไหมว่าหลายครั้งหลายข่าว ที่เราเอาการกระทำของผู้อื่นที่เราเอาวาจาของผู้อื่นมาเป็นตัวชี้วัดมาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของตัวเราเอง อันนี้มันไม่ใช่ บางทีเราทำดีคนอื่นบอกว่าไม่ดีเราก็ไปเชื่อเขา เพราะฉะนั้นจิตที่ประกอบพร้อมด้วยปัญญาจะเป็นตัวตัดสินเองว่าเรานั้นบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ขอยกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่ง มีพราหมณ์คนหนึ่งมาด่าว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดเวลา เพราะเพื่อนเขา แปรพักกลับมาบวชในพระพุทธศาสนา ด่าไปด่ามาว่าไปว่ามาจนตัวเองเหนื่อย พระพุทธองค์ไม่เคยทรงตรัสตอบอะไรสักคำ เมื่อพราหมณ์นั้นเหนื่อย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ทุกวันนี้ยังมีแขกบ้านแขกเมืองไปเยี่ยมพราหมณ์ที่บ้านบ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็ตอบว่ามีสิ ทำไมจะไม่มีเล่า พุทธองค์จึงทรงตรัสว่าแล้วเมื่อมีแขกมาบ้าน พราหมณ์เอาน้ำเอาข้าวให้เขาบ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็บอกต้องให้สิ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าอ้าวแล้วถ้าแขกคนนั้นไม่กินน้ำไม่กินข้าวของพราหมณ์ล่ะ ข้าวกับน้ำนั้นจะเป็นของใครใครจะบริโภค พราหมณ์บอกว่าอ้าวถ้าไม่มีใครกินเราก็ต้องกินเองสิเราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นเจ้าของอาหารและน้ำนั้นเราต้องกินเอง พระองค์จึงทรงตรัสว่าฉันใดฉันนั้นพราหมณ์เอ๋ย เธอนั้นเสิร์ฟคำด่าคำว่าให้เราแต่เราไม่รับของสิ่งนั้นคำด่านั้นก็ต้องกลับไปถึงตัวเธอนั่นเอง พราหมณ์ได้ยินดังนั้นพราหมณ์สะอึกเลย พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนต่อว่า บุคคลที่โกรธต่อบุคคลที่โกรธมาให้น่ะ ถือว่าเป็นคนแย่ยิ่งกว่าบุคคลที่โกรธคนแรกซะอีก แต่ถ้าบุคคลไหนสามารถยับยั้งความโกรธต่อบุคคลที่โกรธมาได้ถือว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยาก พราหมณ์นั้นคุกเข่ากราบเลยพระองค์นั้นเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรม พระองค์บริสุทธิ์แจ่มแจ้งด้วยตัวของพระองค์เองนั่นเอง อ่ะและข้อต่อไปข้อที่สี่ ที่เราทุกข์หนักเพราะเรามักไม่ปล่อยวาง ท่านสาธุชนรู้สึกบ้างไหมว่าเวลาเรายกของอะไรเนี่ย เราจะต้องอยากรีบวางของสิ่งสิ่งนั้นเพราะอะไร มันหนัก ยกอิฐยกปูนยกทรายยกอาหารยกปิ่นโต อยากจะหาที่วางเพราะมันหนัก แต่จิตใจล่ะ ทำไมเวลามันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งอะไรที่เป็นของทุกข์ที่มันหนักทำไมมันไม่วางทำไมมันต้องยกไปทุกที่ทุกทางแบกไปให้เหนื่อย กายเป็นคนสอนจิตใจได้ดีที่สุดท่านสาธุชนทั้งหลาย เวลาเกิดความทุกข์แทนที่เราจะวางความทุกข์แล้วมองมันและแก้ปัญหามันด้วยปัญญา แต่เรากลับเอาความทุกข์นั้นมากอดมารัดมาฟัดมาเหวี่ยงมันไว้อุ้มมันไว้เสมือนเรากำก้อนหินที่ร้อนอยู่ในมือมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆแทนที่จะวางก้อนหินนั้นลงและเอาน้ำมาดับ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราเจริญภาวนาสร้างสติเนี่ยเป็นการเจริญเพื่อให้เกิดปัญญา เห็นปัญหาทั้งหลายด้วยความเป็นกลางไม่เข้าข้างโลกไม่เข้าข้างตนเห็นสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตามนั้นแล้วมันก็ดับตามนั้นเห็นความไม่เที่ยงเห็นความทุกข์เห็นความบังคับไม่ได้ เมื่อเห็นอย่างนี้เราก็จะรู้สึกปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้ปล่อยวางการงาน ไม่ได้ปล่อยวางหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบแต่เป็นการปล่อยวางอารมณ์ที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์เพราะเราเห็นแล้วว่าความทุกข์เข้ามาเราก็พอทนได้ เราเห็นแล้วว่าความสุขเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันเป็นของชั่วคราวทั้งนั้นเราจะแบกมันไปทำไมให้เหนื่อยเราวางมันลงซะเมื่อวางมันลงเราก็จะเบาจิตใจแล้วก็สว่างสามารถแก้ปัญหานั้นได้ ปัญหาแก้ได้ด้วยการเปลี่ยนหอหีบเป็นยอหญิงมันก็จะกลายเป็นปัญญาทันที และข้อสุดท้าย ไม่ว่าจะหว่านเมล็ดอะไรลงไปเราย่อมได้ผลเช่นนั้น เราหว่านทุเรียนลงไป แน่นอนเราก็ต้องได้กินทุเรียนแต่ถ้าเราหว่านวัชพืชลงไป วัชพืชนั้นไม่มีทางที่มันจะเกิดกลับมาเป็นผลไม้หอมหวานได้เด็ดขาด การที่เราสร้างสมความดีเจริญความดีไปเยอะๆสิ่งนั้นก็ต้องตอบแทนตัวเรา อย่างที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการสร้างสติให้เจริญเมื่อสติเจริญเราก็จะเห็นแล้วว่าความทุกข์ความสุขทั้งหลายที่มันผ่านเข้ามามันเป็นแค่ของชั่วคราว ความสุขที่แท้จริงคือการเข้าไปยอมรับความจริง การยอมรับความจริงจึงเป็นสิ่งที่สุขที่สุดที่มนุษย์จะได้รับได้เลยนั่นเอง คนที่ทำความชั่วแล้วยังเห็นว่าเขายังสบายใจอยู่ เพราะเขายังกินของเก่า ยังกินของที่เขาสะสมมาที่เป็นบุญแต่เชื่อเถอะว่า ตราบใดที่กรรมชั่วยังไม่ผลิตผล พาลชนยังคิดว่ามันมีรสหวาน แต่เมื่อไหร่ที่กรรมชั่วนั้นผลิดอกออกบาน ชนพาลทั้งหลายต้องประสบพบกับทุกข์นั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ห้าประการนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านลดความทุกข์ภายในใจ และสามารถแก้ไขสิ่งที่เราเข้าใจผิดกลับให้มันถูกได้ นั่นคือหนึ่ง ทุกเช้าตื่นมาขอให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรด้วยสติปัญญา สอง ตัวเราจะเป็นดั่งใจที่เราคิดก็ขอให้คิดด้วยสติปัญญา สาม ไม่มีใครทำให้เราบริสุทธิ์ได้นอกจากตัวเราเองโดยใช้สติและปัญญาในการคิด และสี่ที่ทุกข์มันหนักเพราะเรามักไม่ปล่อยวางให้ปล่อยวางด้วยสติกับปัญญาเช่นเดียวกันและข้อห้าไม่ว่าเราจะหว่านเมล็ดอะไรลงไป เมล็ดนั้นก็จะออกเป็นพืชผลที่เราหว่านลงไปอย่างแน่นอน ใช้ปัญญาในการสร้างกุศล อย่าทนกับความทุกข์ที่มันเจ็บปวด ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเมื่อวันนี้ดีที่สุดเราไม่ต้องถามถึงพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้จะเป็นผลของวันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เราจะทำวันให้ดีที่สุดโดยการเจริญภาวนา